ข้อควรรู้ก่อนหลังฉีดโบท็อกซ์ต้องทำอย่างไร มีข้อควรปฏิบัติและการดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ หมอปุ๋ย V Square Clinic นะคะ ใครมีแพลนที่จะฉีดโบท็อกซ์หรือฉีดโบท็อกซ์มาแล้ว หมอมีวิธีการเตรียมตัวก่อนฉีดโบ และการดูแลตัวเองหลังฉีดโบท็อกซ์ว่ามีอะไรบ้างต้องทำอย่างไรมาแนะนำกันค่ะ เพราะข้อปฏิบัติก่อนหลังฉีดโบท็อกซ์เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้โบท็อกซ์อยู่ได้นานขึ้นและเห็นผลชัดเจนขึ้นค่ะ สำหรับใครที่กำลังจะฉีด สิ่งที่ควรรู้ก่อนเลยก็คือ ข้อมูลเกี่ยวกับโบท็อกซ์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อโบท็อกซ์วิธีการดูโบท็อกซ์แท้หรือปลอม รวมถึงการเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐาน หมอมีประสบการณ์ และที่สำคัญก็คือ หมอแกะกล่องใหม่ ผสมยาต่อหน้า ให้กล่องกลับบ้าน เพื่อตรวจสอบได้ว่าเป็นโบท็อกซ์แท้นะคะ และควรงดกลุ่มยาที่ลดการแข็งตัวของเลือด งดสครับหน้า หรือใครที่มีโรคประจำตัว แนะนำให้ปรึกษาหมอก่อนฉีดค่ะ และหลังฉีดโบท็อกซ์มีข้อปฏิบัติตัวและการดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง เพื่อให้โบท็อกซ์ออกฤทธิ์และเห็นผลชัดเจนขึ้นค่ะ ก็จะมี 3 ข้อสำคัญที่คนไข้ควรปฏิบัติตามนะคะ ข้อแรกเลย หลังฉีดเสร็จ ให้คนไข้เกร็งบริเวณที่ฉีดทันทีประมาณ 30 นาที เพื่อให้โบท็อกซ์ถูกเซลล์ประสาทดูดเข้าไปให้มากที่สุดค่ะ ข้อที่ 2 งดนอนราบประมาณ 3 ชั่วโมง และงดก้มหัวต่ำกว่าระดับหัวใจ เพราะจะทำให้เลือดไหลเวียนมาที่หน้าเยอะทำให้โบท็อกซ์กระจายตัวไปบริเวณที่เราไม่ต้องการได้ค่ะ และสุดท้ายหลังฉีด คนไข้สามารถล้างหน้า ทาครีม และแต่งหน้าได้ตามปกติค่ะ แต่ให้เว้นตรงจุดบริเวณที่เป็นรอยเข็ม 1 คืนนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนฉีดและหลังฉีดโบท็อกซ์คนไข้ควรมีการเตรียมตัว และศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดโบท็อกซ์รวมถึงการเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐาน เพื่อพิจารณาก่อนการตัดสินใจฉีดค่ะสำหรับใครที่กำลังสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง หรือทักหมอเข้ามาได้เลยนะคะ หมอตอบเองค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ หมอฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง V Square Clinic ด้วยนะคะ